พระอาทาสมุขะ ราชกุมารฉลาดเกินวัย ครั้งหนึ่งพระเจ้าพาราณสีมีพระราชโอรสองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระอาทาสมุขะ เมื่อมีพระชน ได้7 ขวบ พระราชบิดาก็สวรรคต เวลาถวายเพลิงเสร็จแล้ว พวกอมาตย์จึงหาอุบาย ทดลอง พระปรีชาของพระราชกุมาร ว่า จะพอเสวยราชได้หรือไม่ อุบายแรก ให้แต่งตัววานรตัวหนึ่งให้เหมือนกับมหาดเล็ก เดินสองเท้าเข้าไปเฝ้า แล้วพวกอมาตย์ก็ทูลว่า บุรุษผู้นี้เป็นหัวหน้าพวกก่อสร้างของหลวง พระราชกุมารตรัสตอบว่า สัตว์ตัวนี้มีใจหลุกหลิกไม่อาจทำบ้านเรือนได้ ต่อมาอีกไม่กี่วันก็แต่งตัววานรตัวนั้นเข้าไปเฝ้าอีก กราบทูลว่าเป็นอำมาตย์ผู้วินิจฉัย ตรัสตอบว่านี่ไม่ใช่มนุษย์เป็นวานรต่างหาก ต่อมาอีกพวกอำมาตย์ก็ตกแต่งตัววานรพาเข้าเฝ้าอีก กราบทูลว่าผู้นี้เป็นผู้กตัญญูเลี้ยงดูมารดาบิดา ก็ตรัสตอบว่านี่ก็เป็นวานรอีกไม่ใช่ผู้เลี้ยง มารดาบิดา พวกอมาตย์ได้เห็นพระปรีชาจึงพร้อมกันอภิเษกถวายพระนามว่า พระเจ้าอาทาสมุขะ เพราะมีพระพักตร์ผ่องใสเหมือนหน้าแว่น ต่อมามีพราหมณ์ปุโรหิตคนหนึ่งชื่อว่า คามณีจันทร์ ขอทูลลาออกจากตำแหน่งเพราะเห็นว่าตนอายุมากแล้ว ไม่ควรคู่กับพระราชาผู้ยังเยาว์ แล้วก็ออกไปทำนาอยู่บ้านนอกแห่งหนึ่ง ได้ยืมโคคู่หนึ่งของเพื่อนมาทำนา ถึงเวลาเย็นก็นำไปส่งทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง พอต้อนโคเข้าคอกแล้ว รู้ว่าเจ้าของโคทั้งผัวทั้งเมียเห็นแล้ว ก็รีบกลับไม่ได้บอก มอบหมายเหมือนทุกวันไม่ได้เอ่ยไม่ได้พูด บอกมอบหมายเหมือนทุกวัน เผอิญในคืนวันนั้นก็มีคนมาลักโคไป เช้าขึ้นเจ้าของจึงไปจับนายคามณีจันทร์ด้วยหาว่าขโมยโค เวลาคุมนายคามณีจันทร์ไปถึงบ้านแห่งหนึ่งก็แวะบ้านนั้น นาย คามณีจันทร์เห็นว่า เป็นบ้านเพื่อนก็ไปขอข้าวกิน แต่ข้าวสุกไม่มี ภรรยาของเพื่อนจึงขึ้นไปตักข้าวที่ยุ้งข้าว แต่พลัดตกลงมาแท้งลูก เพื่อนก็หาว่า นายคามณีจันทร์ตีภรรยาจนแท้งลูก แล้วเป็นโจทย์ตามไปอีกคนหนึ่ง พอไป ไม่ช้าก็มีคนเลี้ยงม้าคนหนึ่ง ไล่ขับม้ามาได้ขอร้องให้ นายคามณีจันทร์ขว้างม้าให้กลับ แต่นายคามณีจันทร์ได้ขว้างไม้ไปถูกขาม้า ขาก็หัก เขาก็จึงเข้าไปโจทย์ไปอีกคนหนึ่ง พอไปถึงภูเขาแห่งหนึ่ง นายคามณีจันทร์คิดจะกระโดดเขาตายจึงบอกผู้คุมว่า ขอให้ปล่อยไปถ่ายอุจจาระก่อน แล้วนายคามณีจันทร์ก็ขึ้นไปไหล่เขา กระโดดลงมาข้างล่างเผอิญก็ไปถูกคนตัดไม้ไผ่อยู่ข้างล่างตาย ลูกชายของผู้ตายหาว่านายคามณีจันทร์ฆ่าจึงรวมเป็นโจทย์ติดตามไปด้วยอีกคน เมื่อมาถึงบ้านอีกตำบลหนึ่งอีกตำบลหนึ่งนายบ้านก็สั่งให้นายคามณีจันทร์ว่าขอให้ทูลถาม พระเจ้าอยู่หัวด้วยว่า เหตุไรเราจึงสู้ผอม และเสื่อมลาภผลลงมาเป็นลำดับ นายคามณีจันทร์ก็รับคำ มาถึงอีกบ้านอีกแห่งหนึ่งก็มีหญิงแพทย์สยาคนหนึ่ง ว่าขอให้ทูลถามพระเจ้าอยู่หัวด้วยว่า เหตุไรจึงไม่มีผู้ชายมาหาเราเหมือนแต่ก่อน เมื่อมาถึงบ้านอีกแห่งหนึ่งมีหญิงคนหนึ่งสั่งว่าขอให้ทูลถามด้วยว่า เหตุไรข้าพเจ้าจึงอยู่ในเรือนสามี และเรือนบิดามารดาไม่ได้นาน ต้องไปบ้านโน้นบ้านนี้เสมอ เมื่อมาถึงจอมปลวกแห่งหนึ่ง มีงูตัวหนึ่งสั่งว่า เหตุไรเวลาข้าพเจ้าออกจากรูจึงออกได้ยากนะ แต่เมื่อขาเข้า มาหากินอาหารอิ่มแล้วเข้าได้ง่ายทุกที แล้วก็มาถึงที่อีกแห่งหนึ่งเนื้อก็ได้สั่งว่าขอให้ทูลถามด้วยว่าเหตุไร ข้าพเจ้าจึงไปหากินหญ้าที่อื่นไม่ได้ มีแต่หากิน ภายใต้ต้นไม้นี้แห่งเดียว เมื่อมาถึงที่แห่งหนึ่งก็มีนกกระทาตัวหนึ่งสั่งให้ทูลถามว่า เหตุไรข้าพเจ้าจึงพอใจอยู่แต่บนจอมปลวกนี้แห่งเดียว เมื่อมาถึงต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ก็มีรุกขเทวดาสั่งว่า ขอให้ทูลถามด้วยว่าเหตุไรข้าพเจ้าจึงไม่มีผู้สักการะบูชาเหมือนแต่ก่อน เมื่อมาถึงที่แห่งหนึ่งก็มีพญานาคตัวหนึ่งก็สั่งว่าขอให้ทูลถามด้วยว่า เหตุไรน้ำในสระของข้าพเจ้าจึงไม่ใสเหมือนแต่ก่อน และเมื่อมาถึงอีกแห่งหนึ่ง ก็มีพวกฤาษีสั่งว่าเหตุไรผลไม้ของเราจึงไม่มีรสหวานเหมือนแต่ก่อน มาอีกที่แห่งหนึ่งมีพวกนักเรียนสั่งว่าขอให้ทูลถามด้วยว่า เหตุไรพวกเราจึงท่องบนจดจำอะไรไม่ดีเหมือนแต่ก่อน เมื่อพวกโจทก์นำนายคามณีจันทร์ไปถึงเมืองพาราณสีได้นำไปที่โรงวินิจฉัยพร้อมกับโจรอีก4 คน พวกโจรก็ได้กราบทูลฟ้องตามลำดับกัน พระเจ้าอาทาสมุขะก็ทรงวินิจฉัยตามลำดับคือ 1 คือทรงซักถามเรื่องโคก่อนเมื่อได้ความจริงว่า เจ้าของโคได้เห็น เวลานำโคไปส่งแล้วแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้เห็น จึงทรงตัดสินให้ นายคามณีจันใช้ค่าโคเพราะไม่ได้ มอบให้เจ้าของ และทรงตัดสินให้ควักลูกตาเจ้าของโคเพราะเห็นแล้วว่าไม่ได้เห็น เจ้าของโคก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้วอย่างนั้นเนาะ เรื่องที่สองทรงซักถามว่าพราหมณ์คามณีจันนี้ตีภรรยาของบุรุษนี้ จนแท้งลูกหรือไม่ บุรุษนั้นทูลว่าจริงจึงตรัสถามว่าเจ้าต้องการให้ลงโทษอย่างไร บุรุษนั้นทูลว่าอยากได้ลูกคืนมา จึงทรงดำริว่าเรื่องนี้ถ้าจะให้นำสืบพยาน ก็จะได้ความจริงว่าพราหมณ์นี้ไม่ได้ตีแต่จะเสียเวลาจึงตรัสว่า ถ้าเจ้าอยากได้ลูกคืน จงให้พราหมณ์นี้นำภรรยาของเจ้าไปไว้จนกว่ามีท้องคลอดลูกแล้วจงให้มา บุรุษนั้นก็กลับทูลว่าทางนั้นไม่ขอรับประทาน ไม่ขอรับพระราชทาน รายที่สามเมื่อทรงซักได้ความจริงว่า เจ้าของม้าได้ร้องขอให้ขว้างม้าจริง จึงทรงตัดสินว่าเจ้าของม้าแกล้งหาเรื่องให้ตัดลิ้นเสีย ส่วนพราหมณ์ให้ใช้ค่าม้า 1,000 ตำลึง เจ้าของม้าก็กลัวก็ขอเลิกไม่เอาโทษ รายที่สี่เมื่อทรงซักถามลูกของคนตัดไม้ไผ่แล้วตัดถามว่าจะให้ลงโทษอย่างไร ลูกของคนตัดไม้ไผ่ก็ทูลว่าอยากได้บิดาคืน จึงทรงตัดสินว่าถ้าอย่างนั้นจงยกมารดาของเจ้าให้เป็นภรรยาของพราหมณ์นี้โจทก์ก็บอกไม่เอาหรอกไม่ขอลงโทษ เมื่อพราหมณ์คามณีจันทร์ชนะความหมดแล้วจึงทูลถามตามคำสั่งของบุคคลทั้ง10เป็นลำดับไป แล้วก็ทรงแก้ไขเป็นลำดับไปตั้งแต่เรื่องปลายถึงต้น แล้วทรงแก้ไขเป็นลำดับว่า เรื่องพวกนักเรียนจดจำที่เรียนไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนั้น ก็เพราะเมื่อก่อนมีไก่ขันทุกเวลาถูกเวลาบัดนี้มีไก่ขันผิดเวลาเมื่อตื่นขึ้นมาผิดเวลาก็ง่วงเหงาจึงท่องบน อะไรไม่ได้เหมือนแต่ก่อน เรื่องที่สองทรงแก้ว่า เพราะดาบสเหล่านั้นไม่ตั้งใจภาวนา มีแต่หาผลไม้ไปประจบชาวบ้านให้เขาให้ทานแก่ตน เรื่องที่สามทรงแก้ว่าเพราะนาคเหล่านั้นทะเลาะกันทุกคืน เรื่องที่สี่ทรงแก้ว่าเพราะรุกขเทวดานั้นไม่เอาใจใส่คุ้มครองรักษาคนที่ผ่านไปผ่านมา เรื่องที่ห้าทรงแก้ว่าเพราะที่จอมปลวกนั้นมีขุมทรัพย์ใหญ่อยู่ภายใต้ เรื่องที่หกทรงแก้ว่าเพราะที่ต้นไม้มีรังผึ้งอยู่เป็นอันมาก น้ำผึ้งหยดลงมาถูก หญ้าเสมอ เสือตัวนั้นจึงติดใจหากินหญ้าอยู่แต่ในที่นั้นแห่งเดียว เรื่องที่เจ็ดทรงแก้ว่าเป็นเพราะงูหวงขุมทรัพย์อยู่ในจอมปลวกนั้น จึงออกไปได้ยาก เรื่องที่แปด เป็นเพราะหญิงคนนั้นมีชู้อยู่ระหว่างบ้านของสามีและ ของบิดามารดาหญิงนั้นจึงต้องไปมาอยู่เสมอ เรื่องที่9ทรงแก้ว่าเพราะหญิงแพทยานั้นรับค่าจ้างจากบุรุษ คนก่อนแล้วไปร่วมหลับนอนกับคนที่มาภายหลัง เรื่องที่10แก้ว่าเพราะผู้ใหญ่บ้านนั้น ตัดสินความไม่ยุติธรรม เมื่อพราหมณ์คามณีจันจำคำวินิจฉัยเรื่องทั้ง10เรื่องนั้นได้แล้วก็ทูลลากลับไปแจ้งแก่พวกเหล่านั้นตามลายทาง แล้วก็ไปขุดเอาทรัพย์ที่จอมปลวกทั้งสองแห่ง แล้วกลับไปอยู่ในบ้านของตน มาชาติสุดท้าย พราหมณ์นั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ พระเจ้าอาทาสมุขะได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าผู้มีปัญญาพิจารณารู้เหตุการณ์อย่างละเอียดนั้นก็มีอยู่ในโลกนี้ เอาอีกเรื่องแล้วกันพระเจ้า มันทาตุราช ในต้นกับในมีพระเจ้าสมมุติราชพระองค์หนึ่ง ได้เสวยราชสมบัติเป็นพระบรมกษัตริย์องค์แรกในโลก พระองค์มีราชโอรสชื่อว่าพระเจ้าโลทราช พระเจ้าโลทราชมีโอรสทรงพระนามว่า วร โรธราช พระเจ้า วรโรธราชมีโอรสพระนามว่า พระเจ้ากัลยาณบดีพระเจ้ากัลยาณบดีมีโอรสทรงพระนามว่าอุโบสถ ราช พระเจ้าอุโบสถราชมีโอรสทรงพระนามว่าพระเจ้าวรอุโบสถ พระเจ้าวรอุโบสถมีโอรสทรงพระนามว่าพระเจ้ามันทาตุราช พระเจ้ามันทาตุราชได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ บริบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ มีอภินิหารไปทั่วทวีป แต่ถึงอย่างไรพระองค์ก็ยังไม่พอพระราชประสงค์ วันหนึ่งพระองค์จึงทรง ตบพระหัตถ์ซ้ายและขวาเพื่อให้หาฝนแก้วเจ็ดประการ ตกลงมาทั่วพื้นปฐพีสูงประมาณเพียงเข่า แต่ก็ยังไม่พอพระราชประสงค์จึงตรัสถามหมู่อำมาตย์ว่าที่ใดจะมีความสำราญยิ่งกว่านี้ อำมาตย์กราบทูลว่าสวรรค์ชั้น จาตุมหาราชพระเจ้าค่ะ พระองค์จึงเสด็จขึ้นไปทรงจักรแก้วพร้อมด้วยหมู่อำมาตย์ ขึ้นไปลงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช ตุมหาราชนะ ท้าวมหาราชทั้งสี่ ทราบจึงพาหมู่เทพนิกรมาต้อนรับและยกสมบัติให้ครอบครองตลอดกาลนาน ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่พอพระราชประสงค์อีกจึงตรัสถามท้าวมหาราชทั้งสี่ว่าที่มีความสำราญยิ่งกว่านี้มีหรือ ท้าวมหาราชก็กราบทูลว่ายังมีอยู่อีกคือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อกี้ท้าวอัญชาจาตุมมหาราชิกา พระองค์พร้อมด้วยหมู่มาจึงเสด็จไปสู่ดาวดึงสถาน ท้าวมัคควานจึงพาเทพบุตรไปต้อนรับ ส่วนขุนพลแก้วก็พาจักแก้วกับบริวารกลับสู่โลกมนุษย์ แล้วท้าวมัคควานก็แบ่งราชสมบัติให้กึ่งหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาพระราชาทั้งสององค์ก็ได้เสวยสมบัติในดาวดึงส์สืบต่อไปได้3 โกฏ 6 ล้านปี ท้าวมัคควานเทวราชจึงจุติ มีท้าวมัคควานองค์ใหม่อุบัติขึ้นแทน โดยล่วงไปได้36ชั่วพระอินทร์ ซึ่งเรียกว่าท้าวมัคควานเทวราช ขั้นถึงพระอินทร์ลำดับที่37พระเจ้ามันทาตุราชจึงทรงพระดำริว่า ต้องการอะไรที่เราจะเสวยทิพย์สมบัติเพียงกึ่งหนึ่งเท่านี้ ถ้าเราปลงพระชนท้าวมัคควานได้เราก็จะมีความสุขแต่ผู้เดียว ครั้นดำริอย่างนี้แล้ว ก็ไม่สามารถจะปลงพระชนได้ จึงทรงเป็นทุกข์ทั้งชราภาพก็มาเบียดเบียนจึงตกจากสวรรค์สู่พระราชอุทยานของพระองค์ด้วยเหตุว่า ธรรมดามนุษย์ย่อมไม่แตกทำลายในเทวโลกแต่เมื่อถึงพระราชอุทยานแล้ว ก็หาเป็นอันตรายไม่ นายอุทยานจึงนำความไปกราบทูลแก่ราชตระกูล ราชตระกูลก็พากันออกมาจัดที่บรรทมถวายในอุทยาน อำมาตย์ทั้งหลายจึงกราบทูลว่าบัดนี้จะให้ข้าพระบาททำอย่างไร จึงตรัสตอบว่าท่านทั้งหลายจงประกาศให้มหาชนทราบทั่วกันว่า เราได้เสวยสมบัติจักรพรรดิและทิพย์สมบัติในสวรรค์ ตลอดกาลนานก็ไม่เพียงพอแก่ความปรารถนาในกามารมณ์ จึงพลัดตกลงมาอยู่ในพระราชอุทยานนี้ บัดนี้ได้เสด็จสวรรคตแล้ว ตรัสดังนี้ก็เสด็จไปตามยถากรรมมีพระชนมายุได้ รวมแล้วได้อสงไขยหนึ่ง มาชาติสุดท้าย พระเจ้ามันทาตุราชได้มาเกิดเป็นพระเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าความอยากเป็นของไม่รู้จักเพียงพอ เมื่อบุคคล จะทำตามความอยากแล้วถึงจะอายุยืนสักเท่าใด ก็ย่อมไม่พอแก่ความอยากนั้นได้